แวะมาดูโรงงานการทำกาแฟถ้ำสิงห์กันครับ ว่าขั้นตอนการทำนั้นมันเป็นยังไงกันบ้าง
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ดูโรงคั่วกาแฟถ้ำสิงห์กันแล้ว ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะไปหาที่พักกันที่ริมหาดตามกันเลยครับ ตอนนี้เรากันอยู่ที่สะพานไม้เคี่ยมหนองใหญ่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของชุมพรครับ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามและมีบรรยากาศที่บริสุทธิ์แห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพร เป็นไม้สะพานขนาดใหญ่ที่ทำจากไม้เคี่ยม ทอดตัดผ่านโครงการแก้มลิงขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับเกาะกลางน้ำเล็กๆ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
I see the sunshine on its way. It'll come a little slowly.
แนะนำจุดชมวิวอีกที่หนึ่งครับ เป็นจุดชมวิวของชุมพรที่เขามัทรี เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองจากข้างบน 360 องศาได้อย่างเห็นชัดเจน
ले चल मुझे दूर यहाँ से, भीनी भीनी
ถึงแล้วที่พักสุดชิลสุดน่ารักริมหาดทรายรี The Sea Almond Boutique Hotel เป็นที่พักสบายๆ สงบเรียบง่าย ติดกับริมหาดครับ
It'll come a little slowly. Soon it'll brighten up your day.
ภายในโรงแรมนะครับ ข้างล่างจะเป็นโซนห้องนั่งเล่น เปิดโล่งรับลมทะเล พร้อมมีเตียงชายหาดให้นอนรับลมชิลๆหน้าห้องเลย
चल मुझे दूर यहाँ से, भीनी भीनी धूप सी समा जा मुझ में। Sometimes, sometime you need to just understand, before sunshine will come rain.
เราก็ได้ห้องครับเบอร์ 13 ห้อง Princess อันดับแรกเราก็จะมาดูห้องน้ำก่อนเลยครับในตัวโรงแรมนะครับ พามาดูห้องพักในคืนนี้ บรรยากาศภายในห้องก็จะตกแต่งสไตล์น่ารัก ผนังด้านในครับ แบบปูนสีขาวผสมเทา ปูพื้นด้วยลายกระเบื้องสุดเก๋ไก๋ รอบๆในห้องนี่คือกว้างขวางมาก สบายๆเลยครับ อันนี้วิวข้างนอกจาก ที่ห้องนะครับ เห็นทะเลครับ ติดกับชายหาดเลย สุดยอด จบทริปเที่ยวแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ